สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะสอนเพื่อนๆใช้แอป Notes Writer กันนะคะ เป็นแอปฟรีที่ใช้งานได้ดีเลยค่ะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีแอปแบบเสียตังค์นะ ไปดูวิธีใช้งานกันเลย เริ่มจากนำเข้าไฟล์ก่อนนะทุกคน ให้เพื่อนๆหาไฟล์ Planner ที่อยู่ในแอปไฟล์ โดยเข้าโฟลเดอร์ Planner 2024 แล้วเข้าโฟลเดอร์ PDF กดเข้าไฟล์ได้เลยค่ะ จากนั้นกดไอคอนแชร์ แล้วเลื่อนหาแอป Notes Writer เพื่อนๆสามารถเริ่มใช้งานได้เลยนะ ต่อไปเปลี่ยนหน้าปกกันค่ะ ให้เพื่อนๆกดเพิ่มหน้ากระดาษ กด Import Document แล้วหาโฟลเดอร์ Cover โดยกดที่รายการดาวน์โหลด เข้าโฟลเดอร์ Planner 2024 เข้าโฟลเดอร์ Cover แล้วเลือกปกที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะ จากนั้นลากปกขึ้นไปไว้ด้านบนสุด เอาเครื่องหมายติ๊กถูกออก แล้วเลือกหน้าปกเดิม จากนั้นกดลบ แล้วกดดัน กดเซฟ เท่านี้ก็เปลี่ยนปกเรียบร้อยแล้วค่ะ ในแอป Notes Writer เพื่อนๆสามารถกดไปหน้าต่างๆได้ด้วยนะ เพียงกดที่ไอคอนรูปมือ แล้วกดไปหน้าต่างๆได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นการตกแต่งแพลนเนอร์ด้วยสติกเกอร์น่ารักน่ารักกันนะ ให้เพื่อนๆเปิดใช้งาน2หน้าจอ โดยลากแอปไฟล์ไว้ด้านขวา แล้วหาโฟลเดอร์สติกเกอร์ เลือกสติกเกอร์ที่จะใช้แล้วลากใส่แพลนเนอร์ได้เลยค่ะ สติกเกอร์ในเซตจะเป็นสีคุมโทนกับแพลนเนอร์ด้วยนะทุกคน สำหรับการใช้งาน Add Event เพื่อนๆต้องโหลดแอป Google Calendar มาก่อนนะ ปุ่ม Add Event จะอยู่ในหน้ารายวันของ Planner ค่ะ ให้กดปิดปากกา แล้วจิ้ม Add Event จากนั้นเพื่อนๆสามารถเพิ่มงานหรือสิ่งที่ต้องทำได้เลย สามารถตั้งแจ้งเตือนก็ได้ด้วยนะ เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ เพื่อนๆที่สนใจ Digital Planner สามารถดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บ seesunshop.com นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน